ใส่นมไปหน่อย
นมกระป๋องครับ
มันนึกว่าจะให้เป็นแผ่นแบบไอ้ปลาเทศ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายครับผม
นั่นไหนวะ
วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอครับผม เป็นเมนูที่เราอยากทำครับ คือ ปลาทูน่าฟู เราจะใช้ปลาทูน่าแทนปลาดุก ปลาทูน่านี่ก็เอาไปคั้นน้ำจนแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะมาตำ เทใส่ครกทีละครึ่งก่อน ตำให้มันละเอียด
เป็นงัว เป็นควายหมด
น้ำยำเราก็จะพิเศษกว่า ของคนอื่น เราจะเป็น น้ำต้มยำ ต้มยำเข้มข้น ต้มยำ พริกเผา แล้วก็นมสด จัดไป เสร็จแล้วครับ ที่เราตำ มันก็จะป่นป่นป่นอย่างเงี้ย
นั่งรถไปเยอะเนี่ยมา
<laughs>
หัวเหอยุ่งมึง
เราก็เติมน้ำมันนิดนึงนะครับ เพื่อในการจะทอดให้มันฟูฮะ ไป สวย
ฮะ
ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำครับเขาเรียกว่าน้ำอะไรน้ำราดน้ำปรุง แต่เราจะ create ครับผมเป็นน้ำกึ่งต้มยำ เราใส่พวก
นี่มันแตกเลยเนี่ย
ตะไคร้ใบมะกรูด
พูดไปได้น้ำพระบิดา
ครับ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงนะ น้ำซุป เราใส่น้ำตาล ทุกอย่างอยู่ที่ใจ วัดใจใส่ไปเลย
แมนยูนะครับ
<laughs> ตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ต้องออกหวานนิดนึง
ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บก็น้ำตาลผงครับไปเลย
จริงอ่ะ
เนี่ยก็หั่นเลย
เดี๋ยวให้น้ำตาลทรายละลายดีๆครับ
ไม่รู้ขายไม่รู้ชาวบ้านเขาเนี่ย
ช่วยกันปรุงนะครับเดี๋ยวเราจะปรุง
แมนยูครับแมนยูแมนยู
แมนยูอะไรแมนยูชนะมาล่ะ
เสมอเสมอ
เฮ้ยปรุงครับใส่พริกเผาหน่อยนี่พริกเผา ต้มยำพริกเผาสูตรโบราณ โบราณไว้ก่อน ก็ไม่รู้แหละ <laughs> เขาบอกโบราณ
แต่
<laughs> จัดไป
ดูกับมะนาว ต้องเลือกค่อยแทะ
เดี๋ยวดูมันจะออกมายังไง ใส่นมไปหน่อยครับ
นมกระป๋องครับ
คาเนชั่น
นมจากเต้า
นมกระป๋อง นมจากเต้าที่ไหน
ต้มยำน้ำข้น
ยี่ห้อนี้ครับอร่อยครับ
น้ำนาวเข้าไปหน่อยครับผม
เผื่อจะได้ค่าโฆษณาจากเขา
<laughs> น้ำนาวเข้าไปหน่อย
กด ยูทูบเบอร์นี่ดังเป็นร้อยล้านเลยนะ ต้มยำหวย
อือฮึ
ต้มยำมะเขือ
เออ
อืม
นั่น
คนเลย
เราก็นึกว่าจะให้เป็นแผ่นแบบไอ้ปลาเพชร
เออมันไม่เป็นหรอก
เป็นแผ่นนะได้มันไม่เป็นแผ่นนะดิ
เออ
อันนี้
ได้ตามแบบฉบับของอร่อยอันตรายนี่แหละ
เออ
ฟูมาอย่างเงี้ยว้า เสร็จแล้วครับ โดเตียววันนี้อาจจะทุลักทุเลไปหน่อยครับผมแต่เราก็ได้ปลาดุกฟูมาแบบนี้
ต้องบอกให้ถูก
ก็ฟูครับมันก็กรอบๆ
ดูนะ
ฟู
โอ้
ครับ ตอนนี้ก็น้ำราดนะครับ ตอนนี้ก็ มะม่วง มะนาวมะพร้าวเฮ้ย
ส้มโอ
<laughs> เดี๋ยวตักน้ำนี่ครับ
ไม่มีกระป๋องด้วยไม่รู้
อืม อ่า ก็
โอ้ซื้อใหญ่ด้วยซื้อช้าง ดู
กินลำห้าเลยขวดเดียว
เออเดี๋ยวก็ต้องเอามาซื้ออีก จะดงที่ไหนกันเนี่ย จะดงที่ไหน
เด็ด น้ำยำใช้ได้ น้ำยำออก
มะม่วงคำใหญ่
ไปหา
อืม
มาลง
อืม
ไหนชิมมึงดิ
เดี๋ยว ผมไม่รู้ยำมะม่วง
ไม่ใช่ยำทูน่าเหรอ
แล้วก็มาราด
กูนั่งรอน้ำลายไหลเจอคลิปแล้ว
ไปเลยครับทุกคน
กินแล้วนี่
เป็นไงบ้าง
<coughs> มันก็แปลกๆดีเหมือนกัน
รสดี
ต้องอร่อยอันตรายนี่แหละ สักคำหนึ่งนะ
รู้ทำอะไรเลย
จะเป็นคลิปครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมคลิปนี้กับเมนูยำปลาทูน่าฟู
เดือดตั้งหลายหม้อแล้ว
แค่นี้ครับ